ที่ผ่านมาเราอาจจะประสบความสำเร็จมากมายในการดำเนินธุรกิจแบบเดิมๆ แต่ในยุคปัจจุบันคุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าคุณจะประสบความสำเร็จเหมือนเดิมอีก ในยุคแห่ง Digital Disruption ยุคที่มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเรามากมายนะครับ และก็อาจจะทำร้ายเราได้เช่นเดียวกัน ยุคที่ตลาดไร้ขอบเขต ยุคที่ต้องมีกลยุทธ์ธุรกิจแบบใหม่ๆ หลากหลาย และยุคที่ข้อมูลเปรียบเสมือนแหล่งน้ำมันใหม่ของโลก แล้วเราจะทำยังไงเพื่อเราสามารถเป็นผู้อยู่รอดและชนะการแข่งขันที่ดุเดือดเช่นนี้ ทางเดียวที่อยู่รอดได้ก็คือ Digital Transformation หากคุณอยากจะเป็นผู้ชนะในยุคนี้นะครับ ผมขอแนะนำวิชา Advanced Digital Transformation นะครับ พบกับผมอาจารย์ดรจุลเทพ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Digital Transformation คอร์สนี้เป็นคอร์สสืบเนื่องจาก Fundamental Digital Transformation นะครับ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำ Transformation แบบขั้นสูง เน้นเรื่องการทำ Digital Transformation ให้เกิดขึ้นจริงโดยเนื้อหาจะครอบคลุมทั้งหมดสี่หัวข้อดังนี้นะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกของ Digital Disruption ครับ หัวข้อที่สองนะครับ กลยุทธ์เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจแบบแพลตฟอร์มครับ หัวข้อที่สาม กระบวนการสร้าง Digital Transformation ให้เกิดขึ้นครับ หัวข้อที่สี่ การนำทฤษฎีมาประยุกต์ให้เกิดขึ้นจริง รวมถึงกรณีศึกษาจากบริษัทต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับองค์กรต่างๆของผู้เรียนทุกท่านได้ และนี่คือหนึ่งในคอร์สปริญญาโทออนไลน์ สู่ทักษะแห่งอนาคตของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสกีเลน แล้วพบกันนะครับ